เรื่องราวที่น่ายินดีนะครับสำหรับน้องแตงโมนะครับปุณณาดานะครับลูกสาวของแม่แจงปุณณาสานะครับภรรยาของคุณแจ๊สชวนชื่นนะครับล่าสุดสมาคมกีฬาฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตแห่งประเทศไทย กีฬาฟิกเกอร์และสปีดสเก็ตติ้งแห่งประเทศไทยนะครับประกาศรายชื่อนักกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตติ้งทีมชาติไทยประจำปีนี้ 2567 ออกมาแล้วนะครับก็มีชื่อของน้องแตงโมเนี่ยติดทีมชาติด้วยนะครับไปแข่งขันในฟิกเกอร์สเก็ตติ้งชิงแชมป์เอเชียนะครับที่ ฮ่องกงนะครับวันที่ 2-5 กันยายนนะครับคุณแจงที่เป็นคุณแม่เนี่ยก็โพสต์นะครับบอกว่าแม่จะเป็นลมนะครับลูกติดทีมชาตินะครับก็ถือว่าภูมิใจในตัวมากๆเลยนะครับก็มีคนมาแสดงความยินดีกันเพียบเลยนะครับถ้าใครที่ตามข่าวกีฬาเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าน้องแตงโมก็
ครับผม
เล่นกีฬานี้นะครับสุดท้ายก็โอ้มาด้วยฝีมือนะเป็นแชมป์แล้วก็สุดท้ายก็ติดทีมชาติในที่สุด
ครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแตงโมแล้วก็
นะครับ
พ่อแจ๊แม่แจงด้วยแล้วกันนะครับ
ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ